ทรัพย์ไหลมา ทรัพย์หลั่งมา ทองไหลมา โชคไหลมา มหาโชค มหาลาภ สวาหะ สวาหายะ มหาเดโช ปิติลาภัง สัพพทานัง ลาภทานัง ภวันตุเม ชยันโตโพธิสัตโต อภิลาภาภวันตุเม โอมนระทพุทโธ ลาภะล้นฟ้า ทรัพย์นาคาไหลมา มหาลาภัง อุอากะสะ มหาเศรษฐี มหาโชคี นะมะพะทะ จงบังเกิดเดช บังเกิดสี บังเกิดลาภ ถ้านังโภคังสัพพสิทธิสวาหะ พุทธังเป็นเงิน ธัมมังเป็นทอง สังฆังเป็นโชค ลาภภูมิ ลาภปัจจโย โหตุเม ด้วยเดชะพระรัตนตรัย และครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ประสิทธิเม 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 โอมมหาเศรษฐี อิติจิตตังพลังลาภา ทรัพย์มหารวยไหลมา มหามงคลสมบัติ ปิโยเทวะ มนุสสานัง โอมพรหมา จิตตังอัคเคมะ สุขัง ลาภลาภังภวันตุเม นะกันหะ เนหะนะกันตัง ลาภลาภังภวันตุเม ขอเดชะคุณพระศรีพระรัตนตรัย เปิดทางโชค ปัดเคราะห์ร้าย ให้กลายเป็นดี สัพพะทุกขา สัพพพยา สัพพะโรคา วินัสสันตุ นะโมพุทธายะ มะอะอุ อิติ สุขโต นะโมพุทธัสสะ นะการังปูเชมิ ทะนังวหายะ มหาลาภัง โลกกวิทู พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ชยจิตตังประสิทธิเม มหามงคลจงบังเกิด โภคทรัพย์หลั่งไหล โชคลาภเปิดทาง กรรมดีหนุนนำ ณชาลิติ ฉับพันนรังสี อิติปิโสภควา พุทโธพุทโธ มหามหิน มหาเศรษฐี สัพพะลาภังภวันตุเม ทรัพย์ไหลมาทรัพย์หลั่งมา ทองไหลมา โชคไหลมา มหาโชคมหาลาภสวาหะ สวาหายะ มหาเดโชปิติลาภัง สัพพทานัง ลาภทานังภวันตุเม ชยันโตโพธิสัตโต อภิลาภาภวันตุเม โอมนระทพุทโธ ลาภะล้นฟ้า ทรัพย์นาคาไหลมา มหาลาภัง อุอากะสะ มหาเศรษฐี มหาโชคี นะมะพะทะ จงบังเกิดเดช บังเกิดสี บังเกิดลาภ ถ้านังโภคังสัพพสิทธิสวาหะ พุทธังเป็นเงิน ธัมมังเป็นทอง สังฆังเป็นโชค ลาภภูมิ ลาภปัจจโย โหตุเม ด้วยเดชะพระรัตนตรัย และครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ประสิทธิเม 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 โอมมหาเศรษฐี อิติจิตตังพลังลาภา ทรัพย์มหารวยไหลมา มหามงคลสมบัติ ปิโยเทวะ มนุสสานัง โอมพรหมา จิตตังอัคเคมะ สุขัง ลาภลาภังภวันตุเม นะกันหะ เนหะนะกันตัง ลาภลาภังภวันตุเม ขอเดชะคุณพระศรีพระรัตนตรัย เปิดทางโชค ปัดเคราะห์ร้าย ให้กลายเป็นดี สัพพทุกขา สัพพพยา สัพพโรคา วินัสสันตุ นะโมพุทธายะ มะอะอุ อิติ สุขโต นะโมพุทธัสสะ นะการังปูเชมิ ทะนังวหายะ มหาลาภัง โลกกวิทู พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ชยจิตตังประสิทธิเม มหามงคลจงบังเกิด โภคทรัพย์หลั่งไหล โชคลาภเปิดทาง กรรมดีหนุนนำ ณชาลิติ ฉับพันนรังสี อิติปิโสภควา พุทโธพุทโธ มหามหิน มหาเศรษฐี สัพพะลาภังภวันตุเม ทรัพย์ไหลมาทรัพย์หลั่งมา ทองไหลมา โชคไหลมา มหาโชคมหาลาภสวาหะ สวาหายะ มหาเดโชปิติลาภัง สัพพทานัง ลาภทานังภวันตุเม ชยันโตโพธิสัตโต อภิลาภาภวันตุเม โอมนระทพุทโธ ลาภะล้นฟ้า ทรัพย์นาคาไหลมา มหาลาภัง อุอากะสะ มหาเศรษฐี มหาโชคี นะมะพะทะ จงบังเกิดเดช บังเกิดสี บังเกิดลาภ ท่านังโภคังสัพพสิทธิสวาหะ พุทธังเป็นเงิน ธัมมังเป็นทอง สังฆังเป็นโชค ลาภภูมิ ลาภปัจจโย โหตุเม ด้วยเดชะพระรัตนตรัย และครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ประสิทธิเม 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 โอมมหาเศรษฐี อิติจิตตังพลังลาภา ทรัพย์มหารวยไหลมา มหามงคลสมบัติ ปิโยเทวะ มนุสสานัง โอมพรหมา จิตตังอัคเคมะ สุขัง ลาภลาภังภวันตุเม นะกันหะ เนหะนะกันตัง ลาภลาภังภวันตุเม ขอเดชะคุณพระศรีพระรัตนตรัย เปิดทางโชค ปัดเคราะห์ร้าย ให้กลายเป็นดี สัพพทุกขา สัพพพยา สัพพโรคา วินัสสันตุ นะโมพุทธายะ มะอะอุ อิติ สุขโต นะโมพุทธัสสะ นะการังปูเชมิ ทะนังวหายะ มหาลาภัง โลกกวิทู พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ชัยยะจิตตังประสิทธิเม มหามงคลจงบังเกิด โภคทรัพย์หลั่งไหล โชคลาภเปิดทาง กรรมดีหนุนนำ ณชาลิติ ฉับพันนรังสี อิติปิโสภควา พุทโธพุทโธ มหามหิม มหาเศรษฐี สัพพะลาภังภวันตุเม ทรัพย์ไหลมา ทรัพย์หลั่งมา ทองไหลมา โชคไหลมา มหาโชค มหาลาภ สวาหะ สวาหายะ มหาเดโช ปิติลาภัง สัพพทานัง ลาภทานัง ภวันตุเม ชยันโตโพธิสัตโต อภิลาภาภวันตุเม โอมนระทพุทโธ ลาภะล้นฟ้า ทรัพย์นาคาไหลมา มหาลาภัง อุอากะสะ มหาเศรษฐี มหาโชคี นะมะพะทะ จงบังเกิดเดช บังเกิดสี บังเกิดลาภ ถ้านังโภคังสัพพสิทธิสวาหะ พุทธังเป็นเงิน ธัมมังเป็นทอง สังฆังเป็นโชค ลาภภูมิ ลาภปัจจโย โหตุเม ด้วยเดชะพระรัตนตรัย และครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ประสิทธิเม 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 โอมมหาเศรษฐี อิติจิตตังพลังลาภา ทรัพย์มหารวยไหลมา มหามงคลสมบัติ ปิโยเทว